แมวช่วยชีวิตครับทุกคนดูตะขาบ โอ้โห ใหญ่มาก แมวช่วยชีวิตอีกแล้วนะครับ มันเข้าบ้านทุกปีเลย มันคือตะขาบ ดีนะที่แมวเห็นก่อนนะครับ ทุกคนดูตะขาบ ตะขาบตัวใหญ่นะครับ ใหญ่มากเลย ถ้ากัดนี้ นอนจุกไปหลายวันน่ะ ปีก่อนปีที่แล้วก่อนนู้นก็มีตัวใหญ่เลย ย่างให้แมวไม่รู้มันกินหรือเปล่า คอยดูนะครับว่าแมวมันจะกินไหม กลิ่นเหมือนแมงป่องนะครับ ก็คือเหมือนอะไรนะ แมงอะไรที่มันเหมือนต้นไม้กิ่งไม้อะมันยังเขายังกินได้ อันนี้น่าจะอร่อยกว่านะ ต้องกินนั่นแหละ <laughs> แย่งกันอะ ลองกินได้นะเอากินเลย มีตัวหนึ่งชักนำแล้ว อืม